လာလေဂုံမတ်ကတော့ဘွေးကညဖုကဒီကဒဲမပကီဘုကနာထရသမတိကိုဖိုဒိုချန်လိုက်တာပစောတခါတော့လာပော့ထွေးထာခီလေယောဒ်ကမ္ဘူဒီယာအကောခိုယောကောခိုကမ္ဘူဒီယာကောခိုလာဝဲစိန်လေဥပခုတကောတော့ဥရတချက်လောမီဒမာတာအော်လောဝလာဟဲကေဝဲဒါစတက်စုဒတ်ကိုကောစက်ခိဖယားအခေါ်မြပဥ္စာနေဩဝဲဒါ ดนอัฟรังด์ด้วดอาวานอิมราฮิมและอเมเวราเมเลซาโคโค่นูเอาเว้ชิดหัวตาเพื่อแตมาเลยเก็บปะอุตสาเลกอคิเบยนีเอาไว้ก็มาถวิ้นได้ตั้งอันหลอเนลอเนี่ยเพื่ออกไรกว่าเลยเขาสดป่าเราไวต่ก็สอดเตเวลากัมพูชาเริ่มถอนกำลังทั้งรถถังอาวุธหนักและกำลังพลออกไปออกนอกพื้นที่ชายแดนแล้วแต่เวลาดี กัปคาพูชาเนี่ยสาทอถือเกวดาสืมือเส้นผ้าและอุลกอเชอดออาการดืสื่เส้นผ้าดออโกดสื่อลวโกผันดูเส้นผ้าดอคือดอกว่าสือพวกเนี่ยหาทอดเวดาเลยที่เชกอเชเกกิดาเกวดาละคูบุเวบัวต้าตาชัวรอล้อดีเวดาดินเนี่บ้าเลยนอนจีวิท่เดบ้าจอกินกินนะแต่บาเลยท่บ้าจอขายนะแต่นี่เดี๋ยว้าบ้าจอว่าจะบล้อจะ ไม่สอละปากูวด้าเชิตลอดอเคปเนาะอ้วคนนี้ตากระอกเกกโดวสัแม่นเเนาะไวด้แพทตาเชิดกตอคุยนาฬิลามือนาคอเนาะอาคิชิคุซไพมหาคโตคิชิเยเน่สมเด็จฮุนเซนโพสไวได้แล้วเฟซบุ๊กเกลเอไว้ได้สมเด็จฮุนเซนออฟเคนเบดียเนาะอาวได้เนี่ยไม่ลดทออกรู้อะรเปล่าลชินเนาะ ดอเอเวด้าถ่ายทอดสดไลฟ์สดไว้ได้เนี่ยนะเลบ้ากาเลวแคบูเดียอัสืเส้นผ้าถือเกีวรด้าดากรพัดโดเส้นผ่าเนี่ยดาการดึกถึเส้นผ้าดาปล่สุพอถือเกีวได้าหาทอดเว้ไดเลยตาลอตาเกลเล่เขาพระวิหารเนาะเลยที่จะก่อเชือดอเลตาลอตาบุตต่อเนี่ยหรอเนาะเลอย Jamie, ู่ก่อเชื้อเดแคบูเดียก่อเชือดอแพนเนโอเซโกเด้อปร่ากวาทีกวาฉาตาเลยอาเซียนอาคสซ่ นอลาโอเลคามบูเดียตะกับป่านีเดเวดาปลาทอกีเวดาถืลอกีเวตาสุตากุเวสิษพาเลที่จะกอเชิดโดเยตาสุตากุเวเนิด้ะดกว่านอริโนดวสิษพาะสือนอริสิษพาดอดีตอเวดาเลอฮูแมาเน็ตเนาะปกติเดออนุทินชันวิรกูลอัตตาโอปโคอสุนี่เหรอนอกาปูชาเดออยู่อตาโอปโค อาเวลาเนี่ยปวก็บป่วอุตสาห์ดีใยเตมก่อนเนทรัมเดอะอิบราหิมคิงกันเนี่ยอันว่าอิบราฮิเนีอเวลาแหกเรืกละปะโกบัตวัตตานอเตวาลือกตากระตป้าพลาทอเวลาลยอนุทินไม่เกเดลเลอคูมานเนตไม่เกเนี่ยแต่ววลาตะไม่มาอุสาดีอีเนีไม่ถือกเวทถือกท้สุดเดือตาสุดตาคก้เวทกาดว่ากบ้าแหลคู่ท้อกิกับ้าแลถือท้วกด้โบ๊ซีวา และให้เช่าเลที่กเชอเม่อวเนตกตะโตละเออหลอดละสานนอาเวรากอเจาเตกัปลาโลกิเวจ้เตกก็เวชเลยสึกแต่ชีขวกันปวาคือโพเลโยแลทอเนืตาลอเดพ่อตมูดีเวดาเนเวดาแตชีโคกันนี้แต่ปลาเก๋เวดีบานอก็นอากาคิชีปลากเวดาขี้าดิหลอละอดชุดเคลบะเนาะเม่ไมชีขคกันนอุตด้ดดดลก่อเจ้เตสึกอตาลอ တော့အဘာဝဲမြေကခုဘာတကွာထွေအကြီးကြီးဘာပါးနေလို့အဝဲတနေမေဝဲတတာကစော့လောတော့ဘုကုလောကွာလာလာပើแพคิชီကူစော့တာအွန်းလော်ဘိုးထွေထာခီလတာမူတခုတပတော်တော့နာကေခေါ်နေဒီတော့ယောကော့ကတဲဝဲတမဲလဖပတူတားတူတမဲပါတဝဲတာနော်တနာကိနေတဟူတကဲတခါကတော့လ ตากโซ่อากาศจตเสนเนป้าปลาท่อก็ดเวด้าตาอุปกูตอกโวเวด้าบ้าขะเหรอตาคือกระยาทีก่ออากมิติเอาเวด้าเนี่ยสืออากมิติสิ่อผ้าเลยตาดดเตอที่กอป้าพลาท้อ,อวเวด,ด้าเหรอตะบ้านนาออเวด,ด้าแคบรดอยแคลเลคเชบาเเวด้ากะบ้าโอดอตาควาทีควาฉาลอตีลอเชะกบ้าอดอตาสมีสม่อเลยสืขอก็เชอสิส่ผา ဒေါတကပလည်းမှာကွာလို့တိလို့ရှဲမယ်အသူကွယ်တော့ကချာကြမယ်အသူတော့ကတာတောက်ကိုသူစော်ကိုလို့အခုတနေ့တပတ်နာနေအောင်ခဲလက်ခဲရှိပါတပရတာလဟုန်စေးနဲ့အလိဝရပကအဘလအလီမာပီပိုးဘီပူပဲကတော့တဲ့အဘလအလီတပရနော်မေမဲလားမှာပဲတော့ကဦးဒတသူတာဦးဒီတော့တာအလောဆူနေပွာချစ်ခေါ်ကောင်နဲ့ကတော့တဲ့ကပလာနေကောတာထာနေရောဒိုကလဲကွေးစူတာရဲလိုမှုလို့ တပတော်တပတော်ကခါရကအခဆူတာမာတာချာတာပြပတ်တကောတော်ခောချခိုင်တတ်ကတော့တောဘကတာတော်ခောချနော်တမင်ဒီပါတော်ပဲပတအဲ့လော်နေအခောပလိုဝေဒါလေတပါကီကူဒော်တာဖစ်ချဲမဲကလောဇီဂါနာဝေဒါလေတစ်ချောချဒော်တဟဲကူခော်နေဂျိုအကောအဟောခုတ်ကပိနေကပတ်စုကေဝေဒါတတိခောလော်တိလော်ချေဒီတော့တအုပ်ကိုလကူလာပါအဆုနေမနဲ နားနဲ့ဝယ်စစ်ကတိနဲ့တော့တော့ဘိုးကဖတ်တဲ့လာဟဲချဲဝယ်လာနေကပတ်သူထောက်ကွယ်လဲလောချောအဝယ်လာနေလဆຶ့ကမတီကပတ်တင်းတို့ကကမတီကပတ်ကတိုးကတော့ဝယ်လာနေလားနော်ချက်လာလော်ပဲတမနဲ့တမဝါးခေါနော်ဘမ်တတယ်လေတာအိုဒာဒိုနော့ထရမ်တဲ့ဟဲချီဒအာဆီယံအပူပလောရှင်းနော်ဒဦးချီတေမေပူစာတာမှာပါဒီအတာလော်ပဲဆိုတော့အဝယ်လာ ดิโตอนุชินชันวีรกูลเตเวอโสโยตบ้านโดบัททิดาตโซเวรานอตมีบาอเมกดาเจตเมมาตดิอีเนาะกคคคเวคข้อสุตตมาตโกตตเลตตาชาตคลุละตมาตโกตตชาตาปุเหมุกโลเวควาดดิลอลดิบานเนตอรถเกดิลอลดิบานเนสแกมเมอร์เดคอสเตตตลนกะบาฮากอเกวยตบีมาฮากอตเมฮากอเลตตตุถ่อบกบเสเสเลเลกวยกวยเลคบดีอคเดโคจเตรีมาเน นอเอาไว้ส no, ิค no? ีพูก le ัพอเราเกจือดอกปลาตะโปปาที่พกกพคีพูกันแลเกปลาโจโพสบ้าแคทอบาโจปลาชุกชาบอลเอแค่บริยาก็พแค่กุศยาบลาบาสาเลก็จอดเตะตาชายีเนียอนาป็นเนี่อโอชวเลสทอเลทอสิบลูดเวยก็กระเดกคุสุตามนะพ่อเต๋มันเนาะแค่ปูดูปูดาเปิดตายอยู่ยอปากเกตัดด